คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันดีบ่จ้าแม่แปง
บ่เคยฝันว่าได้อันนั้นได้อันนี้ บ่เคยฝันจักเทื่อ
แม่นบ่จ้า
สิถืกก็คือถืกโลดติจ้ะ
บ่เคยฝัน
เด้อ
ก็มัน
แต่ว่า
ก็คือจั่งเห็นนำกันหลายหลายเนาะ อันผู้พ่อใหญ่อยู่เฮือนไปไถนาก็ว่าเห็นอยู่ก่อนสิไถ สิเว้าฟังนำหม่องหั่น มันเป็นอันนั้นเนาะ มันมีเจ้าที่ เจ้าของนาเพิ่นนะ แล้วเราไปไถนา โอ้ย อย่ามาอันนั้นนะ เออ อุ้ย
ไม่ยังหรอกบัด
อันเมือบ้านน่ะ ปัดเลื่อนไปซ่องได้ เอาผู้ขาตัวนี้ เอาผู้ขาตัวนี้ นั่งเฮียงกันอยู่กับอีพุด เอาผู้ขาตัวนี้ นั่งเฮียงกันกับมันแหม
จ้อง
เมื่อนั้นมา เออ พ่อใหญ่อันนั้นแล้วเราไป
เอาฝันบัดนี้
บ่ได้ฝัน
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 เออ บ่ได้ฝัน นี่ความจริง
บ่ได้
ยังว่า
เห็นอีหลี
เห็นอีหลี เอา เห็น
ยินว่าอยู่ห้องไถว่าซั่น
พ่อใหญ่นั้นเราไปไถนา มันค่ำแล้ว มันเดิก 4 ทุ่มแล้วปั่นนาแม่นบ่ ค่ะ บาดนี้แล้วเราลงมาเบิ่งรถ ลงมา เอ้า รถถืกหยังว่าซั่น แล้วเราเบิ่ง เบิ่งแล้วเราล่ะ คือจั่งมีผู้ชายผู้หนึ่งย่างมาทางข้างเราแล้วว่า เมือ เดิกแล้ว อยากไล่หู เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออ
เราไปปั่นนาแหม
ปั่นนา
เมือ ว่าซั่นว่า เมือแม่ ว่าซั่น เดิกแล้ว อยากไล่หู เพิ่นว่า
เป็นเสียงเว้าเลย บ่ได้ฝันน่ะ
คือเฮามากระซิบในหูเฮานี่นะ เราว่า บัดนี้ตื่นเช้าแล้วเราไป เราเลยมา 4 ทุ่ม เราเลยมาเลยนะ บอกสองเทื่อ เทื่อแรกก็มา เทื่อที่สอง เทื่อที่สองคือนั่งทางรถไถนำก็เว้าความเก่า
เออ
บาดนี้
จนเพิ่นบอกเซาเฮ็ดเวียก
เราก็ว่าซั่นสิเมือดอกว่าซั่น เมือมันเดิกแล้วว่าซั่น 15 ว่าซั่นแล้วว่า บ่มายามมื้อเช้า แล้วก็ไปแต่เช้ามันบ่แล้วมันบ่ ไปแต่เช้า บัดนี้ แม่น บัดนี้ตะเว็นขึ้น ตะเว็นขึ้น พอส่องเห็นก้อนขี้ไถแล้วว่า
แม่นแล้วดูหลาย
ตะเว็นขึ้น พอส่องเห็นก้อนขี้ไถ แล้วก็ว่าเห็นเลข 15 อยู่ก้อนขี้ไถแม่ยาย
ผู้น่ะ
15 อยู่ก้อนขี้ไถ
เพิ่นมาเขียนไว้ถ่าแล้วน่ะนะ เพิ่นมาเขียนไว้ให้แล้ว
ว่าน่ะ แล้วว่า
ทั้งบอกทั้งเขียนไว้ให้ปานนั้นเนาะ
แล้วว่า 15 แล้วตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราว่า ซื้อเลขไว้เด้อ 15 ว่าซั่นว่า
เออ
ข้อยสิซื้อแล้ว ข้อยสิซื้ออยู่ 15 ก็เลยว่าจั่งซี้ เว้ากับเราน่ะ บาดนี้เมื่อวานยังบ่แลงให้ขี่ออกไปซื้อ เลยอยากหัวอยู่ อย่ามาถาม ถือกล้องพุ่นน่ะผู้เขาฝันดีเมื่อคืนนี่ก็ฝันดี 15 คือกัน
นั่นก็ต่างหาก
อันนั้นก็ฝันดีเมื่อคืนนี่นะ
ข้อยฮู้จักฮอดซื่อหมู่เจ้าแล้ว หมู่เจ้าสิไปไส ไปบ่รอด
ดักไว้อยู่ซุหม่องเอาโลดเว้ย บัดนี้ไปดักพุ้นนะ บัดนี้พุ้นก็ได้ตัวเดียวกัน
จ้า จ้า
อันก็ได้
วัดบ้านจมศรี
บางสิ เราเว้ามื้อนั้นเนาะ ยามมื้อแลงเนาะว่า สิให้เว้าจั่งใดติ คันสิเว้ากับแม่ติ อันแม่ก็เว้า ปู่ก็สื่อออกมาเบิดแล้ว ก็ความเว้าปู่ออกมาเบิดจั่งซี้นะ ลาวว่าจั่งซี้นะ บัดนี้บัดสิมาแล้วลาวว่าจั่งซี้ล่ะ อยากเห็นแม่เด้ติ ลาวว่าอยากเห็นแม่เด้ติ บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า บ่เห็นซะบ่ ว่าซั่น บ่ บ่เห็น เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็น ว่าซั่นว่า บังดีโพด ว่าซั่นว่า เออ บังดีโพด เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็น ว่าซั่นว่า
บ่ให้สื่อกัน
บัดนี้ลาวก็เลยเว้าให้ฟังเบิดซุอย่างนะ ลุงโยน ผู้เลยเฮ็ดบ่ครับ ผู้เลยเพิ่นอยากฟังนะ เพิ่นอยากรู้นะ ผู้เลยไปใกล้ๆ เพิ่นอยากฟัง เว้ากินค่ำเนาะ พากันมามื้อนั้น ก็เลยว่า เออ มาหาหน้าสิเห็นดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ ลาวก็เว้าให้ฟังเบิดเด้ คือว่าลาวมาแต่พุ้นแต่พุ้น ลาวก็เว้าออกให้ฟังเบิดนั่นนะ พากันเว้ากันกับเพิ่นหลายอย่างเลยแหม เอาสิจบแล้วบ่เนี่ย
เอาสิจบแล้วบ่ว่าซั่น
มาพี่ แม่นี่จะมานั่งข้างข่อยพี่
สรุปก็คือแม่แปงเพิ่นได้ 1551 นี่ล่ะ
สิตลกแท้กับข่อยกับเจ้าเนาะ
ยังแม่พูด
อ้าว บัดนี้
มา มาเฮียงข้างกัน
บัดนี้สิไปถามแม่พุด แม่
เออ นางสามนางนี่ล่ะ สามคนนี่
อันนี้เป็นเลขแม่แปง
แม่นี่ก็บ่ทันได้ถามลาวอยู่
มีแต่
เว้ากับแม่นนท์อยู่น่ะ เว้าตัวเดียวกันนี่ล่ะมา
มีแต่คนแม่นๆ มีแต่ผู้ฝันแม่นๆ เพิ่นนั่นดวงดีดวงเฮง ถูกจนนับหลงที่แม่แปงก็ได้
ตัวเดียวกันเลย
51
ก็เลขตัวเดียวกันคือเก่า
เลขตัวเดียวกันนี้
ยายเอาไว้
เป็นเลขแม่แปงนะคะ
1551 8558
แต่ว่าซื้อไว้มันหน่อยเด้อ มาบ้านแต่ว่าข่อยเห็นตลาด ข่อยตลาด
15 น่ะบ่ค่ะ 1551 น่ะบ่ค่ะ โอ้ นี่ไว้
แม่ก็เอาทั้งล่าง
ได้ยินคักเนาะ ทั้งเห็นแม่นบ่ค่ะ ทั้งเห็นคัก
ลาวก็ว่าซั่นแหล้ว ปู่นั้นลาวก็ว่าลาวเห็นแล้ว ปู่พ่อใหญ่นั่น
มันก็เป็นตัวเลข
แต่ว่าปกติเราเดี๋ยวนั้นเราไปไถนาอยู่พุ้น ที่มานี่ล่ะปู่ ที่มานี่มื้อแรกนะ มันมีน้ำสางเก้าหาแดงที่ครึ่งน่ะ เมื่อฮอดบ้านแม่นบ่ พ่อใหญ่นั่นไปไถนา อันเอาหางรถไถน่ะไปตำมันต้นยูคา
แปลง
มันนี่เราว่า เอ้า
แบบแม่แปลงนั่นแหละ
เราว่า
แปลง
บ่ต้องใส่ลอลิง
ยามมื้อเช้า ลอลิง เพิ่นมานั่ง
แล้วก็งองู
แปลงก็แปลง
เราว่า
นั่นล่ะ
เราก็เลยบอกว่า ว่าอย่ามาเฮ็ดจังซี่นะ คันสิมาเฮ็ดจังซี่ก็มาบอกเลขโลด ลาวว่า
ฝัน บ่ฝัน
เป็นเลขแม่แปง บ่แม่นเลขฝัน
บ่ฝัน
แต่ว่าเป็นเลขที่
เป็นเลขที่นี่เพิ่นนิมิตให้เลย
ค่ะ นิมิตให้เลยเนาะแม่เนาะ
แล้วเราไปจอดอยู่แก่นั้น แล้วเราเดี๋ยวมา
บ่แม่นนิมิตในฝัน
เป็นแบบมันได้ยิน
นิมิตว่า เออ
ได้ยินกระซิบนั่นล่ะเนาะแม่
มาบอก มากระซิบเลย
เห็นอยู่สร้างก็ตัวเดียวกัน
เห็นอยู่สร้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดศรีสว่างวงศ์นี่ เราก็บอกว่าเราเห็น 15 บัดนี้พ่อบ้านเราไปไถนาเนาะแม่เนาะ
ขาจนอ่อน ขาจนอ่อนนะ ถือเลขงวดแรกขนาด แสนหนึ่งนั่นน่ะ
ไถจนค่ำ ปู่ หรือว่าจะเป็นภูมิเพิ่นก็ได้ มาบอกว่าเมียถ้าแม่อยากไล่หูว่าซั่น
ตั้งแต่พ่อแม่ยัง
แล้วบัดนี้ก็เห็นอยู่ขี้ไถอีกเนาะ
พ่อแม่บ่ยัง
พ่อบ้านเราเห็นอยู่ขี้ไถอีก 15
อันนี้เป็นเลขแม่แปงเพิ่น
มั่นใจ หลาย
สามีเพิ่นไปไถนานะครับ
บาดนี้พ่อใหญ่น่าสิเปิดคลิปบ้าง ไถนาอยู่ พ่อใหญ่น่าสิเปิดคลิปบ้างนี่บาดนี้
เลขตัวนี้นะครับเด้อ เลขอันเพิ่นไปเห็นอยู่นะครับเนาะ เพิ่นว่าก่อนสิกลับบ้าน อันมีคนมากระซิบบอกเพิ่นว่าให้กลับบ้านนะแม่ ท่านว่า พอขึ้นรถมาบอกเพิ่นจังใดเนี่ย
กลับแม่อยากไล่หู
เออ กลับแม่อยากไล่หูว่าท่านว่า เอาไป 15 ว่าท่านว่า ป๊าดโธ่ว่าท่านว่า มาบอกคักบอกแน่ปานนี้นะครับ บัดนี้ยามมื้อเช้าเพิ่นไปไถนาอีกบ่ ไปเห็นเลข 15 อยู่ก้อนขี้ไถอีกครับบัดนี้ เอ้า แฮงคัก
ซ้ำกันกับยายพุทธนะ ฝันแล้ว
เห็น
มาสอนสู่ตุโยฟัง
แฮงมั่นใจคักเด้อบัดนี้ครับ ก็เลยกลับมาให้นะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่น อย่าลืมเด้อครับว่าเพิ่นกลับไปอีก กลับอีกยามมื้อเช้านะครับ ก็เลยกลับไปให้เลย 5115 เนาะครับเนาะ เอากลับไว้นะครับ กลับไว้เนี่ย เอาสิเลข ซื้อเลขบ่กลับตับสิแตกเด้
<laughs>
อันนี้เป็นแนวทางนะครับเด้อ เพิ่นบ่ได้บอกเด้อครับเด้อ เพิ่นบอกว่าให้เป็นแนวทางไว้ คันมักก็ตามนะครับเด้อ คันบ่มักก็ผ่านนะครับ เพราะว่า
เราก็เว้าสู่ฟังเราก็บ่อยากเว้าดอก
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าสู่ฟังซื่อๆครับ อันนี้เพิ่นเว้าสู่ฟัง
ย่านว่าตั๋วเนาะ
บ่เป็นตั๋วกันเด้อ
โอ้ย ยายนี่มาตั๋วอีกแล้ว ว่าสิว่าอีกละ
อันนี้เพิ่นเว้าสู่ฟังเลยครับ คันเพิ่นฮู้นี่เพิ่นทุ่มเพิ่นขายนาซื้อพุ้นล่ะครับ <laughs> อันนี้เพิ่นก็บ่ฮู้กันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนทุกคนนะครับเด้อ หวัดดี
เพิ่นเคยให้เพิ่นก็ให้เก่า
ก็สิว่าบัดนี้มันนาคนละทุ่งดิ
ติ
แม่น นาทุ่งนี้เพิ่นก็เป็นสายลงมาคือกัน สายอยู่บ้านหมู่ข่อยมัน
พ่อไว้เจ้าคือว่าเอารุ่นนี้มันค่อยบ่สอด
เดี๋ยวนี้ผมไป
คันเอาเมจิก
บ้านนี่ยังก่อน
มันสอด ได้เร็วในห้องเหรอ
บ้านหน้าอ่อง
มันสอดตั้งหลายอันหมดเลย ได้เร็วห้อง
นี่เอาแบบนี้มันก็บ่สอด
คันแม่น
ไปหาบ่มี
จังปู่เราไปเนาะ จังปู่จำเราไป เราไปเหยียบลงแล้วสิรู้ทันทีเลยนะ
อ๋อ อยู่หน้านั่น
สิสัมผัสได้เลย
แม่น อยู่รอ
นี่แหละให้ย่านี่ไป
เราเห็นอยู่อันโพนปลวกที่ว่าไป ที่ข่อยไปปลงบานในมัน
เมื่อนั้น
จุดนั้นไหม
บ่รู้คือกันนะ
ที่ว่าไก่ไป
ย่าสิบ่อยากไป เดี๋ยวว่าหม่องใดเพิ่น
ก่อนสิมานี่
สิเบิ่งว่าวัดกุดหอกุดแห่นั่นบ่รู้แล้วว่าวัดไผนั่น
ล่าง
ตัวใดก็ค่ะ
คันละถือว่าหน่อยละ 200,000 300,000
ตัวนี้เน้นตัวนี้ตียิ่งล่าง แม่น หนักตัวนี้
เพราะว่าบ่หลายดอก
15 ติล่ะ
บ่หาอีกแล้ว
ยิ่งตัวนี้ได้ 51 นี่สิลอง
ยิ่งตัวนี้หลายอยู่ลี
15 นี่จัดล่างหลาย
ล่าง
บนนี่ บนนี่ก็มันออกบนนี่คือมันได้ 10 โอแดง
10 ใหญ่
แต่ว่านี่ได้ 30 เลย
เออ
ค่ะ
เพราะว่าหนัก
ตัวกลับอันนี้ค่ะ
คือเสียให้สองมื้อนี้ขอหาเด้อ
ตัวกลับ ตัวกลับเด็กตัวกลับกะบ่ปานใด
ตัวกลับกันเดียวกันเลย
ค่ะ เอาท่อกันบ่ แต่ว่า
เอาฟังแต่ว่าบิลนั่น 21,000
แต่เงินซื้อ
แม่น
บ่น้อย
21,000
ก็ดวงเพิ่นดี
มั่นใจ เพราะว่าเพิ่นไปเห็นเป็นโตกันน่ะเนาะ บ่มั่นใจเห็นได้
โอ้ย เที่ยวนั้นเราไม่เห็น 95
บ่เคยถือเลขจักเทื่อเที่ยวนั้นน่ะ มาเห็นหั่นน่ะ คือมันปูเราสูบใส่ซื่อ
ได้เชื่อ
เมือฮอดบ้านเฮ็ดได้เขียนไว้น่ะ ที่แรก 100 คูณ 100 พุ้นเด้
ค่ะ
บ้านนี้ไปหาปื๊ด 50 คูณ 50
เพราะว่าเจ้าของ
50 ตัวน่ะแม่ จ้ะ เจ้าของบ่เคยซื้อ บัดนี้ไปซื้อเลขพ่อใหญ่นั่น 15 5115 อีก 50 คูณ 50 มันก็เลยติดล่างติดบน
เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น งวดที่มันออกเลขล่าง 03 หั่น
ค่ะ
เลขบนตัวหยัง เลขบนอีหยังนะ งวดมันออกเลขล่าง 03 หั่น อันนั้นก็ได้ปอกเด้น่ะ บนล่างคือกัน ตั้งแต่มา
ตัวสองตัวนั่นแหละ
ถืกบนถืกล่างมานี่สามงวดแล้วนะ
บ่ธรรมดาเด้
ดวงเพิ่นขึ้น
ค่ะ บ่ธรรมดา ถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เจ้าของถืกแต่บนถืกแต่ล่าง
ที่แรกเพิ่นนั่น เพิ่นมีกระสุนยิงหลาย เพิ่นก็ได้หลาย
แม่นแม่น
แนวมื้อนี้
ทั้งดวงเพิ่นมี เจ้าของยิงเข้าไปก็บ่ถืกจักเทื่อเด้ค่ะ
โอ้ย
บ่
ก็ได้ตัวนี้แล้ว
เฮาสิไปเอาไปถามเราต่างหาก
แล้วก็ คลิปเล่าเนาะ อันนี้ของแม่แปงนะคะ 1551
เจ้าสิโชคอีก เจ้ามาเทื่อที่แรก เจ้านั่งกิน